สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอาความน่ารักมาฝากเช่นเคยค่ะ สองพี่น้องคนนั้นนะ คนนั้นนะ มีตังนอนตากพัดลม พี่ลูกตาลอยู่ในซอกคน พี่ลูกตาล วันนี้พี่ลูกตาลมาถ่ายคลิปด้วยนะคะ วันนี้ พี่ลูกตาลอยู่ในซอกคน เฮ็ดแต่หาง มักคักอยู่ในซอกในมุม สองพี่น้อง สองพี่น้อง นี่สองพี่น้อง พี่ลูกตาลกับน้องมีตังกับสองพี่น้อง พี่ลูกตาลอยู่ในซอกอย่าบอกใคร มีตังเขาก็นอนตากพัดลมน้อยเขาคือเก่านั่นแหละนะ มีทั้งพัดลมน้อยพัดลมใหญ่ มื้อนี้พัดลมใหญ่ก็เอาไว้ทางพุ้น ส่องใส่ อันนี้ใส่ทั้งสอง ความน่ารักของลูกๆมาฝากค่ะพี่น้อง ชมความน่ารักของเด็กๆนะคะ เด็กๆ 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 เอ้ย หมาอ้วนมีตัง ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คราวเดียวเอง เวลาเร็วมาก ผ่านไปแป๊บเดียว สงกรานต์แล้วค่ะ ตอนนี้ถึงเทศกาลสงกรานต์แล้ว เดี๋ยวก็ว่าปีใหม่ คราวเดียวเด้พี่น้อง แป๊บๆ เวลาเร็วมาก ผ่านไปเร็วมาก แป๊บเดียว เทศกาล คือจั่งเพิ่งก็ปีใหม่หว่างหั้นนี่ คือจั่งเพิ่งสิปีใหม่หว่างหั้นนี่ สงกรานต์น่ะคราวเดียว เร็วอีหลีเวลา แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวเอง เร็วมาก วันเวลาผ่านไป ผู้ใดกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อพี่น้องเด้อ กลับอีสานบ้านเรา เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยพี่น้อง สงกรานต์ปีนี้ แฮ่งว่าอันนี้อยู่ แฮ่งเขาแฮ่งดูดวงว่าน้ำสิท่วมอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เขาแฮ่งว่าน้ำจะท่วม น้ำจะท่วมอยู่ปีอันสงกรานต์เนี่ย ให้ระวัง แผ่นดินไหวก็สิมาอีกว่าซั่น แผ่นดินไหวก็จะมาอีก น้ำก็สิท่วม แผ่นดินไหวก็สิมา โอ้ ประเทศไทย จักหยังเป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย เว้าแล้วก็ได้ มีแต่แนว มีแต่แนวอีหลี เทิงน้ำท่วม เทิงแผ่นดินไหว โอ้ย อยู่บางเทื่อก็นอนก็ระแวงเด้พี่น้อง ระแวงว่ามันสิไหวตอนใด มันสิไหวอีกบ่แผ่นดินน่ะ ย้านแผ่นดินไหวอีก นอนไปนอนมาบางเทื่อก็ระแวงอยู่เด้ คิดระแวง ระแวงย้านแผ่นดินไหว น้ำท่วม บางพื้นที่ ทางสมมุติ ปราการก็น้ำท่วม น้ำท่วมบ่ได้ฝนตกเด้ แต่ว่าน้ำทะเลหนุน น้ำทะเลหนุน น้ำมันก็ขึ้น ลุยน้ำไปเฮ็ดงาน เห็นเขาออกข่าว ลุยน้ำไปเฮ็ดงาน น้ำท่วมขึ้นบักสูงหนึ่ง นี่ล่ะ คันอันเนี้ย เขาแฮ่งเตือนอยู่ว่า เขาดูดวง เขาแฮ่งบอกอยู่ว่า อันจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรปราการ น้ำท่วมให้ระวัง นี่ล่ะ ให้ระวังน้ำท่วม โอ้ แฮ่งแต่อยู่ถิ่นน้ำท่วมบัดทีพี่น้องเอ้ย ระแวงละบัดทีนี้ ระแวงละบัดทีนี้ จักสิระแวงแผ่นดินไหว จักสิระแวงน้ำท่วม โอ้ เมื่อยพี่น้อง โอ้ อุกอั่ง อุก <laughs> เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบบุญขอบคุณทุกการรับชมค่ะ มานั่งเว้านั่งคุยนั่งจ่มความน่ารักลูกมาฝากค่ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ บ๊ายบาย พี่ลูกตาลน้องมีตังค์ บ๊ายบายหน่อยค่ะ